สวัสดีนะครับเพื่อนในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับใน TikTok เนาะ ตัวอัปเดตใหม่จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะเพียงแต่ว่าเมนูมันเปลี่ยนเนาะนะครับเวลาผมทำเนี่ยผมจะทำการเอ่อเขาเรียกว่าเก็บพวกวิดีโอเอาไว้เนี่ยอันนี้ผมคลิกตรงคำว่าอัปโหลดนะตรงนี้นะครับแล้วผมจะเลือกตรงสิบวินะไอ้สิบนาทีนะครับสิบนาทีอ่ะคลิกเข้าไป เวลาผมทำเนี่ยผมจะถ่ายถ่ายคลิปไปหลายอันนะเพื่อนๆหลายถ่ายไว้หลายแนวเห็นไหมเนี่ยถ่ายไว้หลายๆแนว นะครับแล้วเราก็มาเลือกใช้งานได้ นะครับเราก็มาเลือกใช้งานได้เรามาเลือกตัดได้เรามาเลือกคัดได้ นะครับโอเคไหมอ่ะทีนี้ผมก็จะเลือกเป็นเป็น guideline ไปก่อนหนึ่งอันผมก็จะเลือกอันนี้แล้วกันเวลาถ่ายแนะนำว่าพยายามให้เห็นมือให้เห็นนิ้วให้เห็นการ movement ของร่างกายจะดีนะครับ อ่ะผมก็กดเข้าไป เราก็จะได้ตัวของเอ่อ เราก็จะได้ตัวคลิปวิดีโอมาหนึ่งอันทีนี้เนี่ยมันยังไม่ครบใช่ไหมครับเพราะว่าเราถ่ายเป็นช็อตไว้หลายๆช็อตนะครับผมก็จะเลือกนี่เลยกดคลิกที่ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเลือกตรงนี้ คลิกเลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราปิดเสียงได้แล้วก็กดปิดเสียงเลยกดปิดเสียงไปเลยนะครับเพราะว่าบางทีเราอัดมามันอาจจะมีเสียงมีอะไรทีนี้ต่อไปคือเราก็จะไปเพิ่มคลิปวิดีโอของเรามาแล้วนะครับก็ให้เรากดบวกเพิ่มตรงนี้ ผมจะไม่ค่อยเล่นเอฟเฟกต์อะไรเยอะนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ค่อยเล่นเอฟเฟกต์อะไรเยอะอ่ะนี่ผมก็จะเลือกเข้ามานะครับ เลือกเข้ามาอันนี้ผมทำใน iPhone เนาะ นะครับแล้วก็ ล่าสุดก็คืออันนี้คือวิธีการใช้อ่ะ ปึ๊บก็จะดึงเข้ามาพร้อมกันแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในอุปกรณ์มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ให้เราหยิบขึ้นมาแบบนี้อ่าเห็นไหมครับเราก็อย่างนี้ นะครับในนี้เนี่ยแล้วก็พยายามนะครับ ในการรีวิวเพื่อนๆไม่ต้องทำคลิปยาวมากนะทำคลิปประมาณสักสิบ สิบห้าถึงสามสิบวิเพราะว่าถ้าเกินนี้แล้วเนี่ยเราเอาไปรีวิวที่อื่นไม่ได้ นะครับเราเอาไปรีวิวที่อื่นไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันจะยาวไปอันนี้ผมก็จะตัดเดี๋ยวผมก็จะตัดอันนี้เนี่ย อันนี้ก็คือวิธีการชาร์จเนาะ อันนี้ผมก็จะมันยาวไปเห็นไหมครับเพื่อนๆมันยาวไป อันนี้เนี่ยก็ยาวไปผมก็จะทำให้มันแคบลงหรือว่า speed มันนะให้เราคลิกที่ตรงนี้เห็นไหมครับคลิกที่ตัวตัวมันเองเห็นไหมครับแล้วมันจะมีคำว่าเวลาความเร็ว ตรงนี้แล้วกด speed ได้นะครับเร่งไปเลยบวกไปปุ๊บ ดูซิว่าได้กี่วิ ได้กี่วิก็ยังไม่ได้อยู่ก็ยังยาวอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะอาจจะต้องพูดไวหน่อยนะครับเนี่ย อ่ะไปอีกห้าเลยอ่ะสี่ก็ได้อ่ะสามอ่ะ อืมโอเคทีนี้เนี่ยทีนี้พอผมได้แล้วผมได้ขนาดแล้วผมก็ คราวนี้ตรงนี้ผมจะบอกเลยว่าอ่ามีอุปกรณ์ที่มีมีสายชาร์จนะครับ ตัวเชื่อมต่อสัญญาณแล้วก็ตัวไมค์ ผมก็จะพูดแค่นี้นะครับ สั้นๆนะครับเรียบร้อยแล้วบันทึกไป แล้วก็เมื่อกี้ทำไมผมถึงเลื่อนอันนี้มาไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะครับผมจะไม่เอาแล้วผมก็จะ ตัด คัดออกไปเลยนะครับคัดออกไป นี่เลยคัดก็คือให้เราคลิกที่ตรงนี้แล้วเรากดตรงคัดนี่นะครับมันก็จะตัดออกไปเห็นไหม นี่เลยผมต้องบอกว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์เราต้องลองเล่นบ่อยๆนะครับตอนนี้มันก็จะมูฟไปทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาพูดเรื่องของวิธีการชาร์จนะครับผมก็จะนี่เลยที่ชาร์จใช่ไหมครับผมก็จะ move ขึ้นมาฟืบตัดมา เห็นไหมครับที่ชาร์จ เสียบปุ๊บเข้าไปนะครับ ตัดอีกนะครับตัดอีกนี่เลยนะครับเพราะว่ามีที่ชาร์จจะมีที่ชาร์จสองอัน ที่ชาร์จของตัวสัญญาณนะครับ ผมก็จะมาตัดที่ชาร์จของตัวสัญญาณนี่ ก็ตัดปั๊บ ปึ๊บมา แล้วก็ ตัดอีกคลิกที่ตัวมันตัดอ่า เห็นไหมครับก็จะสั้นลงละ ทีนี้วิธีการใช้วิธีการใช้นะครับอืม นี่เลยแล้วก็มูฟเข้ามาวิธีการใช้ตัดเลยนะครับนี่เห็นไหม เราก็จะใช้วิธีอย่างนี้ตัดปุ๊บเข้าไปเสียบปุ๊บอันนี้จะเป็นของ iPhone เนาะนะครับตรงว่านั่นเป็นของ iPhone ปุ๊บ เสียบ อันนี้มันก็จะหลายขั้นตอนไปหน่อยนะครับ นะเราก็เอามา ตัดอีกนะครับเพราะว่าให้มันกระชับที่สุดนะครับเสียบนะเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการเปิดใช้งาน เห็นไหมมันก็จะมีปุ่มเปิดตรงนี้มีปุ่มเปิดนะครับ นี่นะครับ ก็จะตัดออก คือพยายามเราจะต้องเนี่ยใช้วิธีปุ๊บวิธีใช้งานเปิดไมค์ สีเขียวอ่าเรียบร้อยใช้งานได้อ่าก็ใช้งานได้ใช่ไหมครับอ่าตัดอีก อ่าเราก็ตัดออกไปอีกนะครับเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นประสบการณ์แล้วนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่นะครับชุบชุบชุบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายตูด อืม เห็นไหมเห็นไหมผมตัดทำมาเอาไว้ต้องหลายอันเห็นไหมนี่ชาร์จไฟ เสร็จแล้ว นี่ปึ๊บปึ๊บสั้นยังยังไม่สั้นนะครับปึ๊บ เรียบร้อย เสร็จ นะครับแล้วก็กดอีกตัดอีกนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูปุ๊บวิธีปิดการใช้งานนะครับก็ จริงๆตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำละเราก็ตัดออกปุ๊บเรียบร้อย เหลืออยู่เท่าไหร่ครับสามสิบหกวิ เห็นไหมครับ สามสิบหกวิเราก็มา move เอาข้างหน้าให้มันเร็วหน่อย move เอาก็ได้นะครับนี่เห็นไหม ตรงไหนมันยาวไปนะครับตรงไหนมันยาวไป ผมพยายามจะตัดให้ได้เหลือสามสิบวิให้ได้นะครับเพื่อนๆอ๋อเสียบชาร์จมีสองอันเห็นไหม นี่เสียบชาร์จมีสองอัน ชาร์จตอนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ move เข้าไปหน่อยนึงฟึบนะครับ แล้วก็อันนี้วิธีการใช้งาน เราก็ move เข้ามา ปึ๊บได้สามสิบวิแล้วเห็นไหมครับปิดไฟเขียวก็ใช้งานได้อ่าโอเค เหลือเอาแค่ยี่สิบเก้าพอเรียบร้อยเสร็จแล้วตอนนี้เสียงผมปิดหมดแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆผมปิดเสียงหมดแล้วนะ นะครับปิดเสียงหมดละทีนี้เราก็จะเริ่มเริ่มพากแล้วนะครับเราก็จะพูดพากนะครับ นี่เลยพูดพากนะครับทีนี้ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกใส่พวกข้อความได้ไหมครับใส่ข้อความได้ใส่เอฟเฟกต์ได้ใส่อันนี้จะเป็นของระบบ CapCut เนาะ นะครับซ้อนรูปภาพได้บางคนบอกว่าเอารูปภาพมาซ้อนได้ไหม นะครับเอารูปภาพมาซ้อนได้ไหมถ้าเราอยากถ้าเรามีรูปภาพเราก็ กดตรงวางซ้อนเนี่ยนะครับแล้วเราก็เพิ่มรูปภาพแล้วเราก็มาวางนะครับ อ่ะกดตรงวางซ้อนตรงนี้นะถ้าเราต้องการวางรูปภาพนะครับนี่ก็กดเข้าไป เราจริงๆเนี่ยเราสามารถวางตัวคลิปตัววิดีโอก็ได้นะนี่ตัววิดีโอก็ได้หรือว่าตัวรูปภาพก็ได้นะครับขึ้นไปอ่ะสมมติผมเอาตัวนี้เอาไปวางให้ดูแล้วกันอ่ะเนี่ยก็คลิกที่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ขยับ move มาเอามาวางอาจจะใส่เป็นโปรโมชั่นสิบสอง สิบสองอะไรเงี้ย นะครับหรือมีรูปภาพอะไรเงี้ยเราก็มาใส่วางได้ไหมคลิปวิดีโอเราก็เอามาใส่ได้นะคลิปวิดีโอสมมติว่าเราเราเปลี่ยนเราต้องการเปลี่ยนเนาะเราก็กดลบไป กดลบตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปเพิ่มขึ้นมาทีนี้เราต้องการเอาเป็นวิดีโอขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับวิดีโอมันก็เอามาแนบได้เห็นไหมครับเนี่ย เราก็ตัด crop ได้ด้วยนะนี่ crop ได้ด้วยนะครับ crop ได้ เห็นไหมครับเผื่อว่าบางทีเราทำลูกเล่นเนาะอันนี้ก็ต้องไปฝึกเล่นเอานะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะนะครับ อืมเห็นไหมแล้วก็เลื่อน move ตัดเอาแล้วเราก็ move แคบมาให้เล็กลงเล็กได้ขึ้นได้ นะครับตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกเล่นนะครับมีใส่ทรงใส่เสียงนะครับมีให้เราปิดเสียงถ้าเปิดเสียงไว้มันก็ให้เราปิดเสียงได้เห็นไหมไอ้ตรงนี้มันจะถูกปิดเสียงเนี่ยอันเนี้ยนะอันตัวนี้เห็นไหมมันจะปิดเสียงเนี่ยเห็นไหมครับ ดูตรงลำโพงไหมครับถูกปิดเสียงนะครับแล้วก็กดบันทึกไป นะครับเสียงก็จะถูกปิดเห็นไหมเพราะเราไม่ไม่กดปิดเสียงตรงนี้เนี่ย ตัวของระบบมันก็จะเร็ว แล้วก็เราก็สามารถที่จะคลิกเวลาเราจะแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตว่าผมจะคลิกแล้วมันก็จะขึ้นเป็นตัวแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะกดแก้ไขได้เห็นไหมกดแก้ไขได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะตัดจะ crop อะไรตรงนี้เล่นได้หมดเลยนะครับ ก็จะทำตรงไหนก็ให้คลิกตรงนั้นเห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นลูกศรแบบนี้ แล้วก็แต่ละอันของมันเนี่ยมันก็จะมีเมนูข้างล่างเนี่ยให้เราเลือกใช้งานไหมครับว่าให้เราทำอะไรเพิ่มใส่เสียงใส่ voice อ่ะเห็นไหมครับเราก็ทำได้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบเอานี้ออกก่อน ทีนี้ต่อมาผมกดย้อนออกมา ทีนี้ต่อมานะครับผมกดย้อนออกมาจาก จากข้างบนตรงนี้นะครับกดย้อนออกมานะกดย้อนออกมาก็จะมาอยู่หน้านี้หน้านี้เนี่ยก็จะมีให้เราใส่ข้อความใส่เสียงเห็นไหมครับหรือว่าเราจะคัดอ่ะใส่เสียง ตรงใส่เสียงเนี่ยจะใส่เสียงเพลงใส่เสียงเอฟเฟกต์หรือว่าจะเป็นเสียงพากย์ก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเวลาพากย์เนี่ยผมก็จะมาพากย์ที่ตรงนี้แทนผมจะไม่ไม่ไปพากย์ในแต่ละอันเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือผมอยู่ข้างนอกเลยนะปกติถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นของตัวของของแต่ละอันให้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมมันก็จะถูก move ออกมา เมื่อไหร่ที่อันนี้เขาเรียกเมนูกลางเห็นไหมเมนูกลางมันจะมีตัดต่อเสียงเพลงใส่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อันนี้มันจะเป็นของ CapCut นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีของแอปไม่มีของตัวมันเองแล้วก็จะมีของ CapCut นะครับถ้าผมจำไม่ผิดหรือว่าตอนนี้เขาไม่ให้ทำใน CapCut แล้วอ่ามันเชื่อมทำในอ่าตอนนี้เนี่ย เขาไม่ให้เราทำใน CapCut แล้วนะเพื่อนไหมทีนี้มันก็จะมีพวกเวทมนต์ใช่ไหมเชื่อมต่อระหว่างอันเห็นไหมเชื่อมต่อระหว่างอันดูนะเอฟเฟกต์นะครับ มันก็จะมีให้เรา move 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 แบบเข้าไป เนี่ยนะครับเห็นไหมเออเห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกต์อ่า เห็นไหมครับนี่เอฟเฟกต์ระหว่างอัน อืมเห็นไหมเอฟเฟกต์มันก็จะวาง move ให้อย่างนี้ นะครับเออเห็นไหม เราก็เลือกไปถ้าเราอยากใส่เอฟเฟกต์อะไรอีกนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากใส่เอฟเฟกต์นะครับเราก็กดย้อนออกมา ถ้าเราอยากไปใส่เอฟเฟกต์กันอื่นกดย้อนออกมาอีกนะครับเราอาจจะใส่อยากใส่เวทมนต์อ่าเวทมนต์นะครับ ก็จะใส่เวทมนต์นี้อ่าเห็นไหมครับดูซิว่ามันจะขึ้นไปยังไง อันนี้เนี่ยอันเวทมนต์เนี่ยตัวเวทมนต์เนี่ยมันจะน่าจะใช้กับตัวเอฟเฟกต์ทั้งหมดทั้งอันนี้นะครับทั้งหมดทั้งอันนี้ผมขออนุญาตไม่ใช้ละกันมันจะได้ไม่ช้าเนาะ นะครับส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันเนี่ยเราจะใช้ตัวเอฟเฟกต์เป็นหลัก ก็คือให้มันมีการ movement อันนี้ผมกดลบไปแล้วนะนะครับกดลบไปแล้ว นะครับถ้าเราไม่ใช้คือเรากดลบได้เลยเนี่ยผมจะเลือกใช้เอฟเฟกต์มากกว่าเพื่อให้มันดูน่าสนใจ เห็นไหมครับเนี่ยให้ให้มันน่าสนใจระหว่างการที่เรามีการเคลื่อนไหวของมือของอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่พวก ไอ้นี่ได้นะครับเราใส่พวก emotion ได้อุปกรณ์อุปกรณ์มีอะไรบ้างอ่ะเราก็จะใส่พวก emotion ได้นะเห็นไหมทีนี้เนี่ย เขาจะมีอ่าเวลาผมเลือกใช้บางทีผมก็เลือกตัวตัวตัวอักษรเนี่ย แล้วผมก็จะเลือกคลิกมาตอนนี้เนี่ยเขาไม่ให้เรา sync กับไอ้นี่แล้วนะ นะครับเห็นไหมเนี่ยปุ๊บผมก็จะเอานิ้วชี้มาวางอย่างเงี้ยวางเอานิ้วชี้มาวางนะครับอุปกรณ์ที่เรามีอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะใช้พวก emotion emoji อย่างเงี้ยมาวางได้โอเคไหมอ่ะอันนี้ผมก็เอาออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพากเอานะครับอืม เนี่ย แล้วเราก็สามารถเขียนพวกข้อความข้างบนได้นะใส่ข้อความข้างบนอันนี้เราอาจจะเขียนว่า ใช้ ชาร์จแบต แบต มือถืออ่า อันนี้นะครับนี่นะครับ คลิกไปใส่สีใส่ cover ซะหน่อยที่ชาร์จแบตอ่ะชาร์จแบตปึ๊บ ชาร์จแบตนะนี่ที่ชาร์จแบต นะครับ อันนี้ก็เขียนวิธีอ่าแล้วเราก็ใส่ ชาร์จ ชาร์จใหม่อ่าใหม่ชาร์จใหม่นี่นะครับชาร์จใหม่ ฟ้าเข้าไปอ่า นี่ก็ใส่เข้าไปเห็นไหมครับมันก็จะใส่ได้คือผมเพื่อนเพื่อนสังเกตนะมันจะมีแบบหลายอย่างนะเออนี่ชาร์จแล้วก็อันนี้ก็ เปิดใช้งาน อ่าแล้วก็บอกว่าเปิดใช้งานเปิด ใช้งานอันนี้เราเอามาวางไว้ได้เลยนะเราเขียนเป็น pattern เอาไว้ได้เลยเพราะว่ายังไงเราก็จะมาพูดตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมนะครับเนี่ยเปิดใช้งานนะครับ ชาร์จระหว่างไลฟ์อ่าก็ได้เปิดหรือปิดก็ใช้อันนี้อ่าโอเค เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพากย์เสียงกันนะครับเราก็จะมาพากย์เสียงกัน นะครับทำง่ายๆนะพยายามไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะวุ่นวายนะครับเราทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะ ถ้ามีโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยนะครับจะแจกปงแจกโปรอะไรก็ตรงนี้หรือว่าเราจะใส่เราจะใส่มือนะครับใส่เอฟเฟกต์ จิ้ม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 อย่างเงี้ยนะครับเราก็ใส่ได้นะครับแต่เราก็สามารถพูดได้อยู่แล้วว่าอ่ะทักที่ตะกร้านะถูกไหมครับตะกร้าส้มมุมขวามือหรือมุมซ้ายมือ อ่ะต่อไปเราจะไปพากย์เสียงกันผมก็จะเลือกตรงเสียง แล้วก็จะเลือกตรงพากย์เสียงนะเลือกพากย์เสียง นะครับตัวนี้เขาก็จะมีให้เรากดเราสามารถพูดได้เลย ไมค์ลอยราคาหลักร้อยคุณภาพ คับแก้ว เครื่องมือ อ่ะสมมติว่าเราพูดไม่ทันสมมติว่าเราพูดไม่ทันนะครับผมก็จะกด stop ตรงนี้ กด stop แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับเราคลิกที่ตัวเสียงมันได้นะแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ ลบออก แล้วพูดใหม่บางทีเราลืมเขียน pattern ไว้เราลืมเขียน pattern ไว้ย้อนออกมา อ่ะผมก็จะกดไปใหม่ก็เป็นภาคภาคเสียงใหม่นะภาคเสียงใหม่อ่าภาคเสียงใหม่ไมค์ เค เก้า ราคาหลักร้อยคุณภาพครับแก้วนะแล้วเราก็กดหยุดได้ด้วยนะกดหยุดไปอ่ากดหยุดไปแล้วเราก็ขยับมาต่อได้นี่ขยับมาได้นะนี่นะครับอุปกรณ์สายชาร์จสายสัญญาณตัวใหม่วิธีอุปกรณ์อุปกรณ์สายชาร์จเชื่อมสัญญาณไมค์ลอยชาร์จแบตไมค์ลอยชาร์จแบตมือถือระหว่างไลฟ์เปิดใช้งานปุ่มสีเขียวแบบนี้อ่ะทีนี้สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับเรากดเสร็จได้เลยนะครับเราก็กดเสร็จไปพอเราตรงเรากดเสร็จตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเราสามารถแก้ไขข้อความนะครับเนี่ยเห็นไหมสมมติว่าเราลืมเขียนสมมติว่าผมลืมเขียนตรงนี้เห็นไหมเราสามารถกดถอยออกมานะเนี่ยกดถอยออกมานะครับแล้วเรามาใส่ข้อความเพิ่มได้อีกเห็นไหมครับ อ่ะแล้วก็ใส่ว่าวิธีใช้อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าผมลืมเขียนน้องวิธีใช้อ่ะอืมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกได้เหมือนกันนี่เลยนะครับ แล้วเราก็มาใส่วางไว้ตรงนี้อ่ะเราก็ใช้แบบนี้ใช่ไหมวิธีใช้ปุ๊บอ่าแล้วเราบอกว่าต่อไปเราจะเขียนว่าสนใจตะกร้าส้มอ่าสนใจเราอาจจะใส่เป็นเราอาจจะไม่ได้ใส่มาเป็น emotion หรืออะไร แต่เราจะใช้อีโมจิอ่าแบบนี้เห็นไหมครับ ลากไปเลยนี่นะครับ ลากลงไปนะครับ มันเป็นลูกเล่นนะเพื่อนๆเราไปเลือกเล่นได้อืมนะครับพิกัดที่นี่อ่าใส่เข้าไปนะครับ มีตัวตัวหนังสืออ่าตัวหนังสือมันจะอยู่ข้างมันจะเล็กไปหน่อยนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเราก็แก้ไขได้นะครับ นี่เลยก็จะเป็นตะกร้าส้มใช่ไหมนะครับ ตะกร้าส้มอ่ะเลือกภาษาเฟือกฟอนต์ซะหน่อยอ่ะให้ดูน่ารักนี่เลย แล้วเราก็เราก็ลากอันนี้มาก่อนนะครับอ่ะลากอันนี้ขึ้นมานะครับลากตรงนี้ปุ๊บลากมาตะกร้าส้มนี่เลยนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ได้ เราไม่ต้องมาใส่อะไรมากมายแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ลากไปนะครับ นี่นะง่ายๆเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกด กดถัดไปได้เลยนะครับ ก็กดถัดไปเห็นไหมครับ อันนี้เราก็เห็นไหมเราก็จะมาโพสต์ขายสินค้าของเราได้แล้วนะครับ แล้วก็โพสต์ขายแล้วเราก็โหลดไปแค่นี้เองเห็นไหมครับอ่ะทีนี้ให้ข้อสังเกตนิดนึงครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันมีตรงลิงก์เนี่ยมันมีตัว short ตัวอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับ เวลาเราแนบสินค้าเนี่ยนะครับ พอเราแนบสินค้าเนี่ยนะครับ ตัวสินค้าเราเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตรงข้างบนนะ อันนี้ผมแนบสินค้าแล้วนะ เห็นไหมครับ สินค้าเราเนี่ย อันนี้คือผมแนบสินค้าแล้ว สินค้าเราจะอยู่ตรงนี้ ไอเนี้ยมาจากไหน ตรงนี้มาจากเอฟเฟกนะ เอฟเฟกอันนี้คือผมใส่แฮชแท็กทั่วไปนะเพื่อนๆนะครับ ก็ลองใส่กันดูนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย เห็นไหม ที่เราเคยใส่เอฟเฟกนี่แหละ เอฟเฟกอันนี้แหละ มันมีผลนะครับ เราต้องมาลบออก ผมต้องบอกว่าบางทีเราใส่เอฟเฟกมันก็ติด อ่ะ อันนี้นี่ผมลบออกแล้วนะ แล้วเราลองมาตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ปึ๊บถัดไป เห็นไหมเอฟเฟกหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอนใส่เอฟเฟกใส่อะไรเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในระบบของ TikTok เองเนี่ยเขาไม่สามารถให้เราโหลดคลิปออกไปได้ นั่นแปลว่าเราต้องโพสต์ไปก่อน โพสต์เสร็จแล้วก็ค่อยคัดลอกลิงก์ไปแล้วก็เอาไปโหลดนะครับ ไปที่อื่น เห็นไหมแค่นี้เองง่ายๆนะครับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมลองโพสต์ให้ดูนะครับ ก็โพสต์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโพสต์ในในแบบ story ดีกว่านะครับ ผมจะโพสต์ใน story เนาะนะครับ นี่ผมก็จะเลือกโพสต์ใน story นะอ่ากดย้อนลงมานะครับ นี่ผมจะเลือกโพสต์ที่ story นะครับ เลือกโพสต์ที่ story ก็โพสต์ไปนะครับ กดโพสต์ไปที่ story อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่ะโพสเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองคลิกดูนะครับว่าที่ story เรานี่ไงมาแล้วนะครับ นี่เลยเราก็จะได้เป็น story มาแบบนี้นะครับแนบตะกร้าสินค้าอะไรเรียบร้อยแต่ว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ตะกร้ายังไม่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยวต้องรอเข้าไปเช็คทีหนึ่งปกติตรงนี้พอเราแนบตะกร้าเนี่ยตรงนี้มันจะมีตะกร้าขึ้นมานะครับเพื่อนๆอ่ะย้อนมาอีกทีหนึ่งตะกร้ามาแล้วเห็นไหมครับตอนนี้ story บางคนก็คือโพสได้บางคนก็โพสไม่ได้นะไม่ใช่ทุกคนที่จะโพสได้พอคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีสินค้าโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่เลยเนาะก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับติดขัดอะไรก็พยายามหาข้อมูลเยอะๆนะครับ เพื่อนๆต้อง เพื่อนๆต้องลองเล่นเยอะๆนะครับลองดูคนอื่นเยอะๆดูคลิปคนอื่นเยอะๆเนาะนะครับจะได้เอาไปปรับใช้ได้นะครับ